นอกจากสถานการณ์ทั้งหมดที่เห็นนี้หลายคนนิยามว่าแม่โขงอยู่ในสถานการณ์ ไอ ซี ยู แล้วข่าวแผนการสร้างเขื่อนภูงอยที่จะเกิดขึ้นทางตอนใต้ของเมืองปากเซแขวงจำปาสักอยู่ในลาวนะคะซึ่งอยู่ห่างจากหมู่บ้านเวินบึกอำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานีของไทยห่างออกไปไม่ถึงหนึ่งร้อยกิโลเมตรข่าวนี้ยิ่งสร้างความกังวลใจให้กับคนในพื้นที่โดยเฉพาะคนที่ทำประมงกังวลใจว่าอาชีพประมงจะล่มสลายไปไหมเพราะจุดที่จะมีการสร้างเขื่อนแห่งใหม่อะค่ะเป็นจุดที่ปลาจากแม่น้ำในพื้นที่เวียดนามจากในกัมพูชาจะอพยพขึ้นมาสู่โขงในประเทศไทยค่ะ
ในช่วง สิบ ปีที่ผ่านมานี้นะครับ สถานการณ์การเปลี่ยนแปลงของแม่น้ำโขงเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องสภาวะภูมิอากาศเปลี่ยนแปลง หรือว่าในเรื่องเกี่ยวกับการใช้ประโยชน์ที่ดินที่เปลี่ยนไปนะครับ ก็ส่งผลกระทบในหลายมิตินะครับ เพราะว่าพื้นที่ของลุ่มแม่น้ำโขงเนี่ยเป็นอนุภูมิภาคที่มีขนาดใหญ่ ในส่วนของอุบลเนี่ยเราจะเห็นได้อย่างชัดเจนจากในแหล่งท่องเที่ยวนะครับ ถ้าถามว่า แม่น้ำโขงเปลี่ยนแปลงเราจะเห็นอะไรบ้างที่อุบล ถ้าท่านเคยไปเที่ยวชมแก่งช้างหมอบนะครับ ที่แก่งช้างหมอบเนี่ย เราจะเห็นว่ามี ป่าของต้นลำแซง เอ่อเป็นต้นไม้ที่มีความเฉพาะตัวนะครับ เขาสามารถปรับตัวได้ในช่วงที่ระดับน้ำโขงสูงขึ้น นะครับ อยู่ใต้น้ำมากกว่า สี่ เดือน แต่อย่างไรก็ดีเนี่ยลำแซงที่มีอายุผ่านร้อนผ่านหนาวมาเป็นร้อยปีนะครับ เราพบว่าในช่วง สิบ ปีที่ผ่านมาลำแซงเริ่มยืนต้นตาย
ประเทศที่ต้องใช้ประโยชน์จากแม่น้ำโขงแม่น้ำโขงไหลผ่านและที่สำคัญเวลาเกิดผลกระทบก็ได้รับผลกระทบร่วมกันจากความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นนะคะในสถานการณ์ผลกระทบข้ามพรมแดนที่เกิดขึ้นตรงนี้มันไปต่อยังไงได้บ้างโดยเฉพาะโจทย์วันนี้ที่เราเจอสถานการณ์ที่แม่น้ำกกซึ่งสารพิษที่อยู่ในแม่น้ำกกเดี๋ยวจะไหลลงมาสู่แม่น้ำโขงมันก็เชื่อมกันไปหมดค่ะมองภาพและขยายสถานการณ์กับดร.ชวลิตวิทยานนท์นะคะนักวิชาการด้านความหลากหลายของปลาและสัตว์น้ำอาจารย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ชวนอาจารย์มาอีกครั้งแล้ววันนี้ต้องเป็นอาจารย์ค่ะ
ครับ
อาจารย์ไปแม่น้ำโขงหลายครั้งมันวิกฤตสุดๆไปเลยแต่สถานการณ์ตอนนี้ยังไงดีคะมันข้ามพรมแดนแล้วมันแก้ไม่ได้สักทีอาจารย์มีข้อเสนอยังไงดี
จริงๆเป็นข้อเสนอต้องไประดับการเมืองระหว่างประเทศครับคือรัฐบาลไทยเนี่ยต้องหาทางไปเจรจากับประเทศที่เป็นต้นน้ำหรือต้นเหตุของ
ค่ะ
ของมลพิษหรือปัญหาฮะให้ชัดเจน
ต้นน้ำคือจีนค่ะอาจารย์ต้นน้ำคือจีนแต่เขื่อนไปอยู่ในลาว
เอ่อต้นน้ำผมหมายถึงทั้งจีนและลาวครับ
ค่ะ
เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยแม่น้ำโขงเนี่ยประเทศลาวเป็นผู้แชร์มวลน้ำให้กับแม่น้ำโขงเนี่ยตลอดปีเนี่ยประมาณ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ครับ
ค่ะ
สามสิบหก นะครับ
ค่ะ
ขณะที่จีนเองเนี่ยอยู่ต้นน้ำทาง เทือกเขาหิมาลัยเนี่ยเขาแชร์ให้ประมาณ สิบหกถึงสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะเท่าๆกับประเทศไทยเราเลย
อื ม ค่ะค่ะค่ะมีกลไกแม่น้ำโขงอย่าง เอ็ม อาร์ ซี ย้อนไปช่วงปี ห้าสี่ ตอนนั้นอาจารย์ได้มีโอกาสไปเป็นสตาฟใน เอ็ม อาร์ ซี ซึ่งเป็นกลไกระหว่างประเทศ
ครับครับ
มีความหวังไหมคะกับกลไกของ เอ็ม อาร์ ซี หรือว่าจริงๆ เอ็ม อาร์ ซี แล้ววันนี้ทำหน้าที่เป็นอะไรกันแน่
จริงๆ เอ็ม อาร์ ซี เป็นเหมือนกับศูนย์กลางกับเวทีให้แต่ละประเทศมาพูดคุยกันครับ เพราะฉะนั้นผู้นำแต่ละประเทศเนี่ยก็มีส่วนที่จะ
ค่ะ
นำเสนอแล้วก็อาจจะยืนหยัดในจุดยืนของประเทศตนเพื่อให้เกิดผลประโยชน์สูงสุดกับประชาชนของลุ่มน้ำโขงของประเทศตัวเองครับ
อืม
เพราะฉะนั้นหน้าที่หลักในเรื่องนี้ต้องเป็นฝ่ายรัฐบาลของประเทศไทยที่จะต้องไปเจรจาในเวทีเอ็ม
ค่ะ
อาร์ ซี
เหมือนกับว่า เอ็ม อาร์ ซี เป็นเป็นคนทำงานตามเจตจำนงของรัฐบาลอีกทีหนึ่งรัฐบาลต้องประกาศให้ชัดก่อน
ครับ
เอ็ม อาร์ ซี ถึงทำงานได้
ใช่ครับ
ทีนี้ในสถานการณ์ที่คุณผู้ชมเห็นในภาพต้นคล้ายยืนต้นตาย
ฮะ
ต้นชุมแสงใช่ไหมคะอาจารย์เมื่อสักครู่ก็ยืนต้นตายเหมือนกันแล้วแม่น้ำโขงมัน
ครับ
จู่ๆก็แห้งบางทีน้ำขึ้นก็ขึ้น
ฮะ
แล้วก็ไปกัดกินตลิ่งริมฝั่งโขงคือมันผันผวนมากๆทีนี้มาเจอภัยซ้อนอย่างที่สองคือสถานการณ์สารหนูที่ปนเปื้อนในแม่น้ำกก
ครับ
แล้วเดี๋ยวแม่น้ำกกจะไหลลงสู่แม่น้ำโขงอีกทีหนึ่ง
ครับ
มันเป็นภัยซ้ำซ้อนแต่เป็นภัยคล้ายกันคือข้ามพรมแดน
ครับ
แก้ด้วยกลไกเดียวกันได้ไหมคะอาจารย์
ใช้กลไกเดียวกันครับเพียงแต่ว่า ตัวละครต่างกันกรณีของสารพิษที่แม่น้ำกกเนี่ยมันคงต้องไปคุยกับรัฐบาลที่เป็นต้นน้ำฮะหรือว่าผู้มีส่วนรับผิดชอบสูงสุดที่อยู่ต้นน้ำเพราะว่ากรณีน้ำกกเนี่ยมันเป็นอะไรที่เทาๆฮะ
อือฮึอือ
คือคุยกับรัฐบาลรัฐบาลก็ พูดได้ยากเหมือนรัฐบาลทางเมียนมานะครับก็ หาคำตอบได้ยากเพราะว่าพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยมันเป็นผลประโยชน์ระหว่าง กลุ่ม กลุ่มว้าแดงว่างั้นเถอะกับประเทศจีนซึ่งเป็นเจ้าของ ธุรกิจของเหมืองแร่ซึ่งเป็นผู้รับประโยชน์จากเหมืองแร่
ค่ะ
แร่เอิร์ธต่างๆที่นั่นนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องนี้อาจจะต้องก็เป็นหน้าที่ของประเทศท้ายน้ำที่รับผลละฮะคือประเทศไทยฮะเพราะฉะนั้นรัฐบาลไทยคงต้องมีจุดยืนในเรื่องนี้แล้วก็มีการถ้าบอก
อือฮึ
take action หรือว่าดำเนินการพูดคุยให้ชัดเจนมากกว่านี้ครับ
อืมอย่างเรื่องของแม่น้ำกกซึ่งเดี๋ยวแม่น้ำโขงจะเป็นปลายทางของผลกระทบด้วยเนี่ยหลายคนเสนอให้ใช้กลไกของแม่โขงล้านช้าง
ครับ
เป็นคนละกลุ่ม เอ็ม อาร์ ซี ก็ส่วนหนึ่ง เอ็ม อาร์ ซี จะเฉพาะแม่น้ำโขง
ครับ
แต่แม่โขงล้านช้างนี่จะเป็นกลุ่มธุรกิจด้วยแล้วเชื่อมโยงกับจีนด้วย
ครับ ใช่ครับ
แต่สองกลไกนี้มันสามารถเชื่อมได้ไหมคะแม่โขงล้านช้างกับ
เชื่อมได้ครับ
เอ็ม อาร์ ซี
เชื่อมได้ครับเพราะว่า ตัวแม่ เอ็ม อาร์ ซี เนี่ยเป็นผู้จัดเวทีต่างๆประสานงานได้แม่โขงล้านช้างก็เป็นผู้ที่จะ ดำเนินการเรื่องของ เฉพาะพื้นที่ไปนะฮะแล้วก็จัดเวทีมาคุยกันหรือหาทางหารือแล้วหา อะไรล่ะทางออกในการแก้ไขปัญหาได้ครับ
ค่ะอาจารย์ประเมินถ้าเราเรียกทั้งหมดนี้ไม่ว่าสถานการณ์น้ำกกหรือน้ำโขงมันเป็นภัยข้ามพรมแดน
ครับ
อาจารย์เห็นเจตจำนงของรัฐบาลในการเดินหน้าเรื่องนี้มันมาถูกทางไหมเห็นเจตจำนงบ้างหรือยังคะอาจารย์
เอ่อ เท่าที่ติดตามข่าวยังไม่เห็นความชัดเจนชัดเลยครับว่ารัฐบาลจะมีจุดยืนหรือว่าจะมีการ ดำเนินการเรื่องนี้อะไรที่เป็นที่เป็นรูปธรรมชัดเจนฮะครับก็
อืม
ก็เช่นว่ามีบอกว่าจะ สร้างเขื่อนในแม่น้ำกกเพื่อ
ดัก
กั้นสันหนูซึ่งมันก็ทางในทางวิชาการมันก็ไม่ใช่วิธีการแก้ มันน่าจะมีวิธีการแก้ที่ดีกว่านี้ครับ
อืมถ้าสร้างเขื่อนในแม่น้ำกกเพื่อดักสารหนูจริงๆเนี่ยในทางวิชาการมันมีมุมของผลกระทบด้วยไหมคะอาจารย์มันจะเกิดอะไรขึ้นคะ
มันดักไม่ได้ครับข้อหนึ่งข้อสองยิ่งไปทำให้ตัวแม่น้ำกกที่จะไหลลงมาสู่ท้ายน้ำเนี่ยมีมีมีผลกระทบต่อการขึ้นลงของน้ำเหมือนกับตัวแม่น้ำโขงเองฮะแล้วก็สารหนูเนี่ยมันมาทั้งจากทางตะกอนจากการละลายในน้ำนะครับเพราะฉะนั้นเขื่อนก็ไม่น่าจะช่วยอะไรในเรื่องนี้ฮะ
อืม
ครับ
ค่ะทีนี้ตอนนี้คนตั้งข้อสังเกตค่ะแล้วก็พยายามที่จะให้มีการตรวจสอบสารพิษที่อยู่ในแม่น้ำโขงเพราะว่าตอนนี้การตรวจสอบยังเข้มข้นอยู่ในเส้นทางของแม่น้ำกกและแม่น้ำสายแต่ปลายทางของกกและสายเดี๋ยวเขาจะไปลงโขง การตรวจสอบของพื้นที่ริมฝั่งโขงอาจารย์มีข้อเสนอเพิ่มเติมไหมคะว่าจะทำอย่างไรเพราะวันนี้แม่โขงเองก็มีวิกฤตเดิมอยู่แล้วแล้วไปเจอวิกฤตสารซ้ำขึ้นมาอีกเนี่ยระบบการตรวจสอบมันจะต้องยังไงคะอาจารย์
คงต้องมีการตรวจสอบถี่ถ้วนขึ้นในแต่ละจุดที่แม่น้ำจากตัวแม่น้ำกกไหลลงมาสู่แม่น้ำโขงเนี่ยแต่ละจุดเนี่ยต้องมีการ มอนิเตอร์หรือว่าตรวจสอบในทุกระยะว่าการปนเปื้อนของสารพิษเนี่ยมีมากน้อยแค่ไหนก่อนครับให้เห็นชัดเจนว่าเออมันมีจริงๆนะเรื่องสารสารพิษเนี่ยแล้วก็น้ำประปาที่คนไทยน้ำอาจจะใช้ได้หรือใช้ไม่ได้เนี่ยจะต้องหาคำตอบให้เขาชัดเจนนะ
อืม ค่ะค่ะทีนี้ถ้ามันกระทบจริงๆตอนนี้ปลาซึ่งในแม่น้ำโขงก็หายากมีน้อยอยู่แล้ว
ครับ ครับ
สัตว์ชนิดไหนในแม่น้ำโขงที่เขาจะอ่อนไหวก่อนถ้าเผื่อว่าเจอสารแปลกปลอมหรือสารพิษค่ะอาจารย์
ตระกูลของปลาหนังฮะจะ รับผลกระทบก่อนเพราะว่าปลาหนังมันไม่มีเกล็ดเวลาเกิดอะไรขึ้นเนี่ยปลาหนังตายก่อนแต่ก็จะมีปลาหลายชนิดที่ไม่ใช่ปลาหนังนะฮะที่อ่อนไหวต่อสารพิษแต่กรณีนี้สารพิษนี่มันอาจจะไม่ฆ่าปลาโดยตรง
ค่ะ
จะทำให้ปลาเนี่ยอ่อนแออาจจะ ลูกรุ่นต่อไปออกไม่ได้
อือฮึ
เกิดลูกไม่ได้หรือว่า ตัวปลาเองไม่เจริญเติบโตเท่าที่ควรรวมถึงอาจจะเป็นโรคต่างๆอย่างที่เขาเห็นภาพที่ขึ้นมา แจ้งข่าวให้เราดูฮะเป็นตุ่มเป็นอะไรพวกนี้ฮะ
ค่ะ ค่ะค่ะปลาที่เราเห็นที่เจอสารพิษในแม่น้ำกกเนี่ยเป็นปลาแค่ใช่ไหมอาจารย์
ครับ ปลาแค่ครับ
ปลาแค่ออกเสียงปลาแค่นะคะ
ครับปลาแค่หรือปลาแค่ครับ
ทำไมปลาแค่หรือปลาแค่มันถึงอ่อนไหวอะคะอาจารย์
เอ่อตระกูลปลาแค่กับปลากดนะฮะปลากดคังกดน้ำจืดเนี่ยก็ประสบปัญหาคล้ายๆกันในแม่น้ำกกเพราะว่าปลาเขาไม่มีเกล็ดเขาจะมีความเปราะบางต่อสารหรือสิ่งที่เปลี่ยนแปลงในทางลบเนี่ยของน้ำเนี่ยก่อนครับส่วนปลาที่มีเกล็ดเนี่ยก็ยังไม่มีการตรวจสอบชัดเจนว่าเขาเกิดผลกระทบอย่างไรบ้างฮะ
อืม
ก็เลยยัง ผมก็ยังตอบไม่ได้ในที่นี้
อืมอืมค่ะ
ครับ
แล้วจะมีพวกพืชอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์ถ้าในสัตว์น้ำกับในพืชเนี่ยมันมันถือว่าเป็นดัชนีชี้วัดความอ่อนไหวที่มีจุดแตกต่างกันยังไงบ้างคะอันไหนอ่อนไหวน้อยอันไหนอ่อนไหวต่างกว่ากัน
พืชจะอ่อนไหวน้อยกว่าปลาครับ
ค่ะ
กรณีสารพิษแต่ว่ามันอาจจะมี จุดที่น่ากลัวอยู่นิดนึงซึ่งผมยังไม่เห็นผลงานวิจัยชัดเจนนะฮะคือ
อือฮึ
ยกตัวอย่างเช่นไก่หรือสาหร่ายที่คนชอบไปเก็บมาบริโภคเนี่ย
ค่ะ
ถ้ามีสารพิษเขาจะไปสะสมในไก่หรือเปล่าไม่แน่ใจ
อืมอืม
ก็มีโอกาสในข้อนี้ครับ
อืมอืม ซึ่งแปลว่าวันนี้เรายังต้องเติมความรู้อีก
ครับครับ
เพราะว่าภัยข้ามพรมแดนมันอาจจะมีอย่างต่อเนื่องปิดท้ายสักสองนาทีค่ะอาจารย์คะอาจารย์อยากเห็นการจัดการเรื่องภัยข้ามพรมแดนมลพิษข้ามพรมแดนยังไงมันไม่ใช่ปีแรกไม่ใช่ครั้งแรกอะแม่น้ำโขงคือบทเรียนว่ามันเกิดขึ้นมาแล้วแล้วมันมาซ้ำที่แม่น้ำกกอีกค่ะอาจารย์
คืออันนี้เป็นหน้าที่ของคนที่มีอำนาจมากที่สุดในประเทศไทย คือรัฐบาลไม่ว่าจะเป็นกระทรวงอะไรก็ตามที่มีหน้าที่เกี่ยวข้องคงจะต้องเอา เสาะหาความรู้ทางวิชาการรวมถึงกำหนดนโยบายจุดยืนที่ชัดเจนของตัวรัฐบาลเองกับ ประเทศคู่กรณี
อืม
นะครับแล้วมีการเจรจามีการหา จุดหรือแนวทางที่แก้ไขปัญหาผลกระทบได้ได้อย่างเป็นรูปธรรมมากกว่าที่เป็นอยู่ทุกวันนี้ครับ
ค่ะหลายอย่างเกิดขึ้นจากโครงการพัฒนาข้อสงสัยหลายอย่างเรื่องผลกระทบก็อยู่ในกลุ่มโครงการพัฒนาว่าเอ๊ะคุณเป็นจุดกำเนิดหรือไม่แต่โครงการเหล่านี้ก็มีทุน
ใช่ครับ
ทุนมีสัญชาติแต่วันนี้มลพิษมันไม่มีสัญชาติแล้วค่ะอาจารย์
ไม่มี ครับครับ
สถานการณ์ตรงนี้มันไม่สามารถใช้กฎหมายของแต่ละประเทศได้
ครับ
ดังนั้นความหวังอยู่ที่กลไกกลาง
กลไกกลางด้วยแล้วก็ประชาชนที่เป็นผู้รับผลกระทบโดยตรงครับก็ต้อง จับมือหรือว่ารวมกำลังที่จะไป แก้ไขปัญหาหรือต่อสู้กับสิ่งเหล่านี้ครับ
อืมวันนี้ถ้าในมุมของอาจารย์ชวลิตซึ่ง อาจารย์รักเรื่องความหลากหลายอยู่แล้วค่ะอาจารย์อยากเห็นใครมาตอบคำถามกับนโยบายที่ต้องชัดเจนเรื่องนี้มากที่สุด
คงต้องเป็นระดับสูงสุดเลยนายกรัฐมนตรีนะฮะ น่าจะตอบได้ดีที่สุดครับแล้วนายกรัฐมนตรีก็อาจจะหาขอคำปรึกษาจากผู้เชี่ยวชาญผู้รู้ที่อยู่รอบข้างฮะมาที่ได้ข้อมูลที่ถูกต้องและมาตอบในเรื่องนี้ครับ
อืมค่ะถ้าภาพรวมวันนี้ที่เราชวนคุยกันค่ะคุณผู้ชมเชื่อมโยงจากสถานการณ์น้ำกกนะคะ จำลองภาพแล้วมันก็สะท้อนใจเหมือนกันค่ะจริงๆจุดที่เรายืนตรงนี้ถ้าเป็นภาพจริงมันควรจะต้องเป็นน้ำแต่วันนี้สถานการณ์ในพื้นที่ก็เป็นแบบนี้แหละค่ะไม่มีน้ำโขงในบางช่วงเวลามันลงแบบผันผวนแล้วก็เป็นสันดอนทรายวิกฤตเกิดขึ้นกับระบบนิเวศค่ะแล้วเป็นภัยที่เกิดขึ้นจากผลกระทบข้ามพรมแดนแต่มาตรการข้ามพรมแดนยังคงต้องตามกันต่อนะคะวันนี้ขอบพระคุณอาจารย์ที่ร่วมพูดคุยในรายการค่ะ
ครับ
ติดตามกันต่อทุกสถานการณ์ค่ะทั้งน้ำกกและน้ำโขงผ่านหน้าจอไทย พี บี เอส นะคะวันนี้คุณเล่าเราขยายลาไปก่อนพบกันใหม่ศุกร์หน้านะคะสวัสดีค่ะ